ให้ไปอยู่นำกันเด้อไปค้ำไปคูนกัน ให้ค้ำคูณเจ้าของพาเจ้าของทำมาหากินทำมา ค้าขึ้น
อืม
ไปค้ำไปคูณพาไปขนเงินขนทองให้เต็มรถคันนี้เลย นั่นก็บอก แล้วก็ พา เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยทั้งรถทั้งคน ให้คุ้มครอง รักษาเจ้าของ ครอบครัวให้อยู่นำแล้วให้ลมพามาอยู่นำแล้วให้พาลมเย็นเป็นสุข ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา นั่นก็บอกงี้
ไปออกซอย12ตอนที่ออกก็ให้เปิดไฟ เปิดแต่สามพักแล้วก็ออก หันหน้า
อ๋อเปิดไฟเหรอ
หันหน้ามาทางเหนือ
อันนี้พอสตาร์ทแล้วมันก็เปิดไฟไหม แต่ถ้าสมมติไฟตอนคืนไม่ได้เปิด
หันหน้ามาทางเหนือ
แต่นี่ เครื่องนี้ไอ้คันนี้มันพอสตาร์ทแล้วมันก็เปิดไฟของมันเอง
อืม
แล้วก็เปิดแก
เปิดแค่สามพัก
สามรอบ
ออกเที่ยง
ออกเตียงเหรอ
อืม ออกแล้วก็ไปโอนตอนบ่ายโอนลพบุรี
อืม
โอนแล้วก็เอาให้ลูกสาวเขามานำมาเปลี่ยนป้ายสระบุรี
อืม
กูก็ยังมาส่งมันขึ้นรถเยอะลูกสาวเขานะ
เหรอ
อืม
ให้พาไปค้ำไปคูณ พาไปมันหมาน พานำทางหาเงินอันไหนที่จะได้เงินได้ทองก็พานำทางไปหา แล้วก็เอาพวงมาลัยไหว้แล้วก็เอาตังใส่ เอาตังใส่ ที่แรกเอาทองมาใส่แต่ เอาบ่ได้ <laughs> ไม่มีคนช่วยเอา
เงินแต่ของ
เงินทองให้พาหาเงินหาทองมันหมาน พาอยู่พากิน แล้วก็ว่าจะดูแลอย่างดีแล้วก็ดูแลเจ้าของ ให้ คำคูณเจ้าของอย่างอแงไปไหนอะ อย่างให้งอแง นั่นแหละ แม่ถามว่าออกรถ ขึ้นรถ แล้ว วันไปรับรถอะพูดยังไงบ้างพูดอะไรบ้างเพราะว่าที่แม่ถามแบบนั้นอะเพราะว่าเขา ยังแบบว่ามึนๆกับการที่แบบว่าท้องเสียแล้วก็อ้วกแล้วก็แบบว่าหมอฉีดยาให้อยู่ไงก็เลยแบบ แม่ไม่ได้มารับด้วยแต่คือรออยู่ในรถข้างล่างแต่พอรับรถเสร็จก็แม่ก็ขึ้นมา ด้วยนะคะ เขาก็เลยถามว่า ปกติแบบว่า เออ แม่จะช่วยรับรถอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้แม่ให้รับรถคนเดียวมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขากลัวแบบว่าพูดไม่เป็น เขาก็บอกว่าอันไหนดีๆก็ให้พูดเอา อันไหนดีๆก็พูดเอา